เสาร์วันนี้จะไปทำบุญเก้าวัดกันนะคะแต่นี่ เวลาผ่านไปประมาณ แปดโมงครึ่งนะคะ ยังไม่ได้เดินทางไปไหนเลยนะคะ วัด ทำบุญตอนเช้าก็ไม่ได้ไป นี่นั่งดู นี่บ้านเขามีไอ้นี่ด้วยนี่เออดินโฟแซด เอ้ยนี่รับของเราได้ของเรา นี่ของเรา ไงคะ อบอุ่นไหมคะ
อืม
อบอุ่นไหมคะปีใหม่ กินกินกินกาแฟกับอะไรคะ
ข้าวหลาม
อะไรนะ
ข้าวหลาม
แต่เนี่ย หมดบ้างแล้วค่ะ โอ้โห กินกินหมดแล้วจะกินข้าวอีกไหมคะ ฮะ
ฮะ
จะกินข้าวอีกไหม
ไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะพาไปไหว้พระเก้าวัดค่ะ ไม่ยอมไปตอนแรกเลย
ฮะ
ห่วงจะนอนค่ะไม่ยอมไป
ใครไม่เอามา
พ่อไง ที่บ้านป้า ดูโน่นมีเห็นได้ลูกกระโปรง ห้อยนะเมื่อคืนนะคะ ปีใหม่แทนที่จะแบบอยู่สังสรรค์กันเขาดาวไม่มีละค่ะ หลับเมาหลับกันตั้งแต่สี่ทุ่ม นี่เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยว พาไปดูแม่ทำอะไรอยู่ นี่ค่ะ ตามที่มาค่ะ บ้า นี่ค่ะได้ยินเสียง สวัสดีปีใหม่นะคะ เนี่ยทำอะไรคะ อ๋อทำกับข้าวนะคะนี่ ปกตินี่เช้านี้ออกแล้วกินบ้านอื่นไม่ต้องทำ ลูกผัวอยู่ครบ นี่นะคะ ผัดอะไรคะเต้าหู้ อ๋ออันนี้ผัดหนวดมังกรนะคะ เนี่ยไม่ได้ไปวัดสักทีละนี่ยังใส่ชุดนอนอยู่ จะเสร็จเมื่อไหร่จะได้ไปครบเก้าวัดเนี่ย เย็นเย็นเย็น เย็นนะคะเย็นถึงเย็นแน่ค่ะวันเนี้ย แล้วคนก็รออยู่ที่วัดสุวรรณคีรีวัดลำไยยังไม่ได้ไปเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปค่ะ